คลิปนี้นะครับใครที่พลาดรถไมล์น้อยจากล็อตที่แล้วนะครับ ผมมีคันใหม่มาแนะนำอีกแล้วครับ เลขไมล์แค่ 70,000 โลสำหรับ Isuzu Mu-X 1.9 Ultimate ครับ รถปี 2021 นะครับ ไมล์น้อยเกียร์ออโต้ตัวรุ่นขับ 2 ครับ รถมือเดียวสภาพสวยเลยนะ ภายในก็เบาะสวยๆ ตึงๆ นะ ดูแล้วไม่ต้องไปเก็บงานอะไรเลย ใครที่กำลังมองหา Isuzu Mu-X มือ 2 ไว้ใช้งานนะครับ คันนี้ผมบอกเลยว่าน่าสนใจรีบจับรีบจองกันเข้ามาได้เลย เลขไมล์70,000 โลคันนี้ผ่อนเริ่มต้นแค่ 15,000 บาทเท่านั้น ใครสนใจคันนี้ติดตามรายละเอียดเต็มๆในคลิปนี้ได้เลยครับ
โอ๊ดรถมือสองโอ๊ดเพชรยนต์คนดีคนเดิมขายรถมาเป็นร้อย
สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมโอ๊ตเพชรยนต์คนดีคนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์46 เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมี MU-X เข้าใหม่ครับ ใครที่กำลังมองหา MU-X โฉมนี้และอยากได้คันไมล์น้อยนะที่พลาดจากล็อตก่อนหน้านี้ ผมบอกเลยว่าคันนี้ห้ามพลาดครับเลขไมล์น้อยไม่แพ้กันเลยแค่ 70,000 โลเท่านั้นสำหรับ Isuzu Mu-X ครับ 1.9 Ultimate ครับ ตัวท็อปปี 2021 เข้ามาเป็นสีขาวมุก รถหน่วยงานนะครับ รถหน่วยงานครบสัญญาเช่าบอกเลยว่าคันนี้ไมล์น้อยนะครับ รถเดิมไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำกลับสีกอไมล์100%ครับสำหรับคันนี้นะ ใครที่กำลังมองหานะครับจำเลขทะเบียนคันนี้ไว้เลยนะครับ 6972 แคปหน้าจอนี้ไว้ก็ได้นะ และทักมาหาผมเลยด่วนเลยนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้พลาดนะครับรถหลังๆเข้ามาเนี่ยจะมีเลขไมล์ประมาณแสนแสนกว่า แต่คันนี้หลุดมาครับไมล์70,000 นิดๆเท่านั้นเองสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับ ราคา คันนี้จะเปิดอยู่ที่ 919,000 บาท นะครับ ค่างวดนะครับจะผ่อนเริ่มต้น 15,800 บาทครับ ตีกลมๆว่า 16,000 รายได้ผู้เช่าซื้อใครที่จะจัดไฟแนนซ์คันนี้นะครับ 30,000 บาท นะ 30,000 บาทขึ้นไปนะครับ จบคนเดียวได้เลยทุกอาชีพจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ พนักงานบริษัทข้าราชการนะครับ ค้าขายออกรถได้มาหาผมได้เลย ยกหูยกสายโทรหาผมได้เลย 098 446 5222 นะครับ อันนี้เป็นรถเพิ่งเข้าร้านมานะครับ ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะครับ อันนี้เพิ่งล้างขัดสีเอาฝุ่นออกเบื้องต้นไปเท่านั้นเองนะครับ พวกริ้วรอยเราก็จะได้เห็นในคลิปนี้เลยนะครับ ว่ามีตำหนิอะไรตรงไหนบ้าง แต่ที่แน่ๆ รถไม่มีชนหนักเข้ามาแน่นอนสำหรับตัวรุ่น 1.9 Ultimate คันนี้สีขาวมุกเลยนะครับ ป้ายทะเบียน 6972 นะ สภาพตัวรถโอเคอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าคันนี้ราคาที่แบบ 900,000 นิดๆเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ในค่างวดประมาณนี้และราคารถประมาณนี้ออปชั่นเป็นยังไงนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ มีไฟ LED daytime นะครับ ตัวนี้กลางคืนส่องสว่างดีมาก ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวรถสูงไฟส่องสว่างดีขับกลางคืนมั่นใจได้เลยนะ ไม่ปวดตาไม่ต้องเพ่งนะ เพราะว่าไฟเขาสว่างมากนะครับ แล้วก็ตัวรุ่นนี้กระจังก็จะเป็นโครเมียม มีเซ็นเซอร์หน้าหลังมา 8 ตำแหน่งเลยนะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเซ็นเซอร์กะระยะ เขาจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับอยู่ด้านในนะ เขาจะเตือนอยู่ตรงหน้าปัดเรือนไมล์ด้วยนะครับ มีเซ็นเซอร์หน้า 4 จุด ท้ายอีก 4 จุด มีไฟตัดหมอกให้ครบนะครับ และตัวรถคันนี้นะครับ รถเพิ่งเข้าร้าน อาจจะเห็นริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะ เดี๋ยวเราต้องไปแก้งานไปปรับงานนิดนึง มีรอยตำหนิมานิดเล็กน้อย นะครับ แต่ว่าไม่ได้ชนหนักอะไรเข้ามานะครับ สียังคงสีเดิมอยู่แต่ด้านข้างเนี่ยต้องไปเก็บงาน คันนี้ต้องเก็บงานเพิ่มนะครับ ส่วนอื่นนะครับ ก็กระจกตัวรถฟิล์มเดิม นะ อันนี้ฟิล์มเดิมนะครับ รอบคันคันนี้น่าจะเข้มกว่าบานหน้านะครับ เพราะว่าบานหน้าถ้าเข้มมากเนี่ยกลางคืนจะขับยากนะครับ รถหน่วยงานนะคันนี้ ภาษีต่อให้แล้วถึงปี 69 เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็คันนี้ครับ มีกล้องตรวจจับนะครับ รถคันข้างหน้านะครับ กล้อง ADAS คู่มีให้ 2 ตัวสำหรับตัวรุ่น 1.9 แล้วมีกล้องบันทึกภาพหน้ารถอยู่ด้านในอีก 1 ตัวนะครับ 919,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะ ใครที่กำลังมองหาอยู่นะ ห้ามพลาดตัวรุ่น Ultimate คันนี้เลย สีขาวเพิ่งเข้าร้านมานะครับ ผ่อนเริ่มต้น 15,800 บาทนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของตัวล้อแม็ก แม็กจะเป็นลายบายพาสแบบนี้นะ ขอบ 20 นิ้ว นะแม็ก 20 นะครับ นี่ดูเลย ได้ยาง Bridgestone Ecopia นะครับ อันนี้ยางปี 2023 รถยังไม่ได้ล้างอะไรนะ ช่วงล่างก็จะเป็น ดิสเบรก4ล้อ ระบบเบรก ABS EBD BA มีให้อยู่แล้วเป็นพื้นฐานนะครับแชสซีตัวรถ ไม่มีผุนะครับ ไม่มีการตัดต่ออะไรพวกนี้ไม่มีมานะ ล้อแม็กยังสวย ยางใช้งานได้อีกนะครับ ยางปี 2023 นะครับ ราคาเนี่ยลดจากป้ายแดงประมาณ 4-5 แสนบาท นะ ถือว่าพอสมควรเลยนะ ราคาที่หายไปนะ4แสนกว่าบาท 5 แสน รถหน่วยงานนะมือเดียว และประวัติอยู่กับศูนย์อีซูซุอยู่แล้วนะครับ ออกรถวันนี้นะเรามีประกันเกียร์ให้อีก 1 ปี 20,000 กิโลเมตรนะ ซ่อมศูนย์อีซูซุได้เลยนะครับนะคันนี้เลยนะ อันนี้บอกไว้เลยนะครับ โปรโมชั่นนะครับ ถึงวันที่ 11 เดือน 11 เดือนหน้านะครับ โปรโมชั่นนี้รีบตัดสินใจหน่อย แล้วก็คันนี้มีแค่คันเดียวด้วย จากล็อตทั้งหมดที่มีอยู่ตอนนี้ประมาณ 4-5 คัน ไม่น้อยมีคันนี้คันเดียวที่เป็นสีขาวนะครับจำเลขทะเบียนแล้วโทรหาผมได้เลย ยกหูโทรหาผมได้เลย 0984465222 นะครับทีนี้เดี๋ยวให้ดูรอบๆตัวรถก่อนก่อนดูภายในนะครับ ให้ดูด้านท้ายไฟท้ายเป็น LED โคมเดิมครับ อันนี้ของเดิมนะกระจกบานหลัง part เดิมโลโก้ Isuzu นะครับจะเป็นตัวนูนนะครับ เหมือนกับคำว่า Mu-X ด้านหลัง แล้วก็มีเซ็นเซอร์ มีระบบเซ็นเซอร์นะคันนี้มีระบบ RCTA ให้นะครับ แจ้งเตือนการชนวัตถุด้านท้ายนะครับ ไฟด้านท้ายสองข้างไม่แตกไม่ร้าวนะครับกันชน ของเดิมนะ ช่องไฟแนบสนิทชิ้นนี้ไม่ได้เก็บ นะครับ แล้วก็ดูแล้วว่าชิ้นนี้น่าจะไม่ต้องเก็บนะครับ ชิ้นนี้ผมมองว่าอาจจะไม่ต้องเก็บ สภาพโอเคเลย นะ ทีนี้เดี๋ยวผมเปิดด้านท้ายให้ดู คันนี้จะมีกล้องเนาะตัวท็อปยังไงเขาต้องมีกล้องอยู่แล้วเพราะรถมีให้เซ็นเซอร์ ฝาท้ายเปิดปิด ไฟฟ้านะครับ มีระบบกันหนีบด้วยนะ มีกันหนีบให้ด้วยนะฮะอันนี้ให้ดูก่อนให้ดูประตูท้ายก่อน ฝาท้ายนะครับ สภาพสมบูรณ์นะ สวิตช์เปิดปิดแต่อยู่ตรงนี้ นะครับ อันนี้ฝาท้ายของเดิม นะโช้คทำงานได้ปกติขึ้นสุดลงสุดนะครับ แล้วก็ตัวบอดี้ตัวรถอาจจะเห็นเป็นคราบเลอะพวกนี้นะยังไม่ได้ล้างเลยนะครับแต่นี่คือของเดิมรถเพิ่งเข้ามาเมื่อวานตอนเย็น นะเมื่อวานตอนเย็นผมรีวิวลงคลิป short ไปให้ดูแล้ว เดี๋ยวต้องไปชงไปปรับสภาพ นี่ของเดิมครับ กันชน ตัวชิ้นงานพลาสติกตรงนี้นะรอยขูดรอยขีดพวกนี้ไม่มี น้อยมาก มีไฟส่องสว่างด้านท้ายมีช่องจ่ายไฟ power outlet นั่งด้านหลังต่อพ่วงไฟตรงนี้ได้ชาร์จมือถือนั่งทำงานได้มีถาดท้ายมาให้นะครับแล้วก็ถาดเก็บของด้านหลังอยู่ตรงนี้ นี่ยุบลงไปแบบนี้มีมาให้ ถือว่าดีมากแล้วเบาะด้านหลังนะครับพับได้แบบนี้ โอเคอันนี้ผมพับให้ดูเลย นะเดี๋ยวต้องไปล้างต้องไปทำความสะอาดอีกนะครับอันนี้รถยังไม่ได้ปรับสภาพอะไรนะครับตัวท็อปเนี่ยภายในเขาได้เป็นเบาะหนังแบบนี้อยู่แล้วเนาะแล้วก็จะได้แอร์มา3แถวเลยนะครับตัวรุ่นนี้ก็จะมีตัวคอยเย็นอยู่2จุดหน้าหลังนะครับเวลามีน้ำหยดแบบนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะอันนี้คือปกติเลยเพราะว่า ด้วยความที่เป็นรถ7ที่นั่งรถใหญ่นะครับก็จะต้องมีคอยเย็น2ตัวนะคอยกระจายความเย็นเป็นเรื่องธรรมดาเวลาน้ำหยดแบบนี้นะครับสนใจคันนี้โทรหาผมได้เลยครับ 0984465222 นะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยคันนี้ยังว่างรถเพิ่งเข้าร้านและรถสวยนะครับริ้วรอยตรงนี้เดี๋ยวต้องไปเช็ดนึงนะพวกเนี้ย เท่าที่ดูนะครับรถไม่มีการชนหนักเข้ามานะครับสภาพโอเคริ้วรอยก็เป็นสภาพตามการใช้งานจริงๆของตัวรถนะครับเพราะเป็นรถหน่วยงานแต่มั่นใจได้เลยว่าเป็นรถประวัติศูนย์แน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ 919,000 บาทครับฟรีดาวน์ได้เลยออกรถได้ทุกอาชีพรายได้ 30,000 บาทขึ้นไปออกรถคันนี้ได้เป็นเจ้าของคันนี้ได้ใครอยากได้รถครอบครัวมือ2สภาพสวยๆคัดเกรด A มาหาผมที่เพชรยนต์สุวินทวงศ์46ได้เลยนะยกหูนัดวันเวลากันเข้ามาก็ได้คันนี้ยังว่างรถยังไม่ได้ล้างเดี๋ยวจบคลิปเนี่ยเขาจะไปปรับสภาพแล้ว นะเดี๋ยวเขาจะไปปรับสภาพเก็บงานสีอะไรกันต่างๆนะครับ นี่ทีนี้มาดูที่มือจับ เป็นกุญแจแบบ Smart Keyless Entry นะครับแล้วก็คันนี้มีระบบ Blind Spot Monitoring เห็นไหม แจ้งเตือนรถคันด้านข้างเวลาวิ่งแซงมาไม่ให้เราเปลี่ยนเลนกระทันหันนะครับจะมีสัญญาณเตือนออกมาแล้วก็คันนี้ภายในอย่างที่ผมบอกไปนะครับตัวเบาะเขาจะเป็นโทนสีน้ำตาล แบบนี้เลย เพิ่มความหรู นะ รุ่นนี้ Isuzu Mu-X รุ่นนี้บอกเลยว่าทำออกมาดีมาก นะเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินขึ้นไปนั่งก่อน เดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดเดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ก่อน นะครับ ดูหน้าปัดเรือนไมล์ จอแสดงผลแบบดิจิตอลนะครับ นี่เลย เลขไมล์ 72,000 เห็นไหมครับ มัน reflect แสงนิดนึงนะ เลขไมล์ 72,000เดี๋ยวปิดวิทยุนิดนึงนะครับ หน้าจอแสดงผลต่างๆขึ้นมาหมดเลยนะครับ trip A trip B อัตราสิ้นเปลืองนะครับเปิดวิทยุขึ้นอะไรอยู่อะไรพวกนี้มันขึ้นโชว์มาหมดเลย มามีระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยางมาให้ด้วยนะครับได้พวงมาลัยที่เป็นแบบ multi function มี paddle shift นะลูกค้าบางท่านอาจจะไม่เข้าใจว่า paddle shift คืออะไรนะครับก็คือเป็นเหมือนสวิตช์นะครับตัวเล่นเกียร์เป็นกึ่งแบบ semi auto นะครับด้านขวาของเราเนี่ยจะเป็นบวกด้านซ้ายของเราจะเป็นลบอันนี้มีมาให้ นะครับแล้วก็ตัวพวงมาลัย multifunction เนี้ยนอกจากจะมีตัว Paddle Shift นะครับฝั่งซ้ายจะเป็นโหมดความบันเทิงหมดเลย รับสายวางสายโทรศัพท์สั่งงานด้วยเสียงนะครับด้านขวาเป็นระบบความปลอดภัยครับ Cruise Control นะครับ จนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับก็คือเวลามีวัตถุด้านหน้านะครับรถคันนี้จะทำการชะลอความเร็วและเบรกแบบอัตโนมัติ นะครับทำงานควบคู่กับตัวกล้อง ADAS คู่หน้าตรงนี้ นะที่ผมบอกไป นะครับนะอันนี้ Cruise Control ใครวิ่งไกลๆนะไม่อยากเหยียบคันเร่งนานๆตั้งล็อกไว้ได้เลยนะครับแล้วก็มีระบบแจ้งเตือนการชนแจ้งเตือนการออกนอกเลนมีมาให้นะครับพวงมาลัยก็ยังสวยอยู่นะแล้วก็คันนี้ มีจอกลางขนาดใหญ่ครับมองง่ายมาพร้อมตัวกล้องมองหลัง เชื่อมต่อบลูทูธได้ นะคันนี้อาจจะมองว่าเอ้ยช่องเสียบใส่แผ่น DVD อยู่ไหนนี่ซ่อนอยู่นี่ อยู่ตรงนี้เลยเปิดเกะ cool box ขึ้นมาใส่ DVD ได้ระบบ Dolby Digital นะครับ นี่ให้ดูเลยนะว่ามีอะไรบ้างนะครับมีระบบนำทาง Navigator พวกนี้แผนที่มีให้เลยนะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับมีกล้องบันทึกภาพหน้ารถเห็นไหม นี่กล้องบันทึกภาพหน้ารถอันนี้กล้องมองหลังอันนี้เขาติดมาจากหน่วยงานเดิมเนาะแล้วก็ได้กระจกตัดแสงแบบออโต้มาให้ด้วยรวมไปถึงมีไฟ Ambient Light ตรงนี้ ไว้ส่องสว่างปรับสายตาเวลากลางคืนอะไรพวกนี้เนาะมีมาให้อยู่แล้วนะครับนี่ คู่มือมีมาให้ภายในกว้างแอร์แบ็กรอบคัน นะ คุ้มนะครับคันนี้ในราคา 900,000 นิดๆได้รถที่ไมล์น้อย และยังได้กุญแจสำรองมา2ดอกด้วยเห็นไหม มีกุญแจสำรองมาให้นะครับ โอเคคันนี้ก็ ไม่ต้องตกใจนะครับหรือไม่ต้องกังวลว่าจะไม่ได้กุญแจมานะครับสนใจรีบโทรเลยนะมีคันเดียวเลขไมล์ 70,000 โลนะครับ 0984465222 นะครับทีนี้มาดูรายละเอียดตัวเบาะกันหน่อยเบาะปรับไฟฟ้านะครับปรับสบายปรับง่ายๆนะใช้แค่ปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นเองแล้วเบาะ วัสดุอย่างดีครับ Isuzu ให้วัสดุตัวเบาะมาดีมากคู่หน้านี่เป็น Coolmax เลยนะไม่เก็บไม่อมความร้อนและผิวสัมผัสดีเยี่ยมทุกตำแหน่งที่นั่งนะรวมไปถึงตัวโครงสร้างครับโครงสร้างเดิม โครงสร้างตัวรถตัวหูหิ้วจุดน็อตยึดต่างๆคันนี้ยังไม่ได้มีร่องรอยการเก็บงานสีนะ ยังไม่มีร่องรอยการเก็บงานสีแผงประตูข้างเหมือนกันนะครับบุหนังโอเคสภาพสวย นะครับ ส่วนเม็ดอาร์คเดี๋ยวผมขออนุญาตดึง ดูเม็ดอาร์ค กลมคมชัดเจนธรรมชาติครับแบบนี้ ไม่มีร่องรอยการเปลี่ยนเปลือกด้านนอกมา ถ้ามาแบบนี้นะไม่มีร่องรอยการเปลี่ยนเปลือกนอกมานะครับ ทีนี้มาดูด้านหลัง ด้านหลังนะครับกว้างนะสูง170 180นั่งได้สบายมีปลั๊กไฟไว้ชาร์จแบตได้นะครับเพดานเองก็ไม่มีคราบยันนะไม่มี ไม่มีคราบยัน นะครับ เบาะนุ่มนั่งสบายเหมือนกันครับมี ISOFIX นะครับตรงนี้ วางตัวล็อกตัวคาร์ซีทเด็กได้นะครับมี belt ให้3จุดนะครับนี่นะเบาะสวยมาก นะครับพรมพยางมีให้ครบเลย นะครับอันนี้เหมาะมากเลยสำหรับใครที่ครอบครัวมีหลายคนเนาะและอยากได้รถครอบครัวมือสองแบบไมล์น้อยๆผมแนะนำเลยใครเจอคันนี้รีบตัดสินใจ สภาพสวยมากเม็ดอาร์คเดิม รถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะคันนี้ผมบอกเลยว่าจากการที่ประเมินนะ ได้เกรด5ดาวแน่นอนสำหรับคันนี้นะครับ นะ4ดาวขึ้น5ดาวแน่นอนเวลาประเมินการตรวจรถออกมานะสำหรับคันนี้นะครับสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะรายละเอียดที่เห็นนี่คือรายละเอียดจริงของรถที่เพิ่งเข้าร้านมานะครับสำหรับ Isuzu Mu-X เครื่องยนต์ 1.9 ครับ Ultimate ขับ 2 ปี 2021 นะครับดูเลยนะครับ ดูเบาะสวยปรับไฟฟ้าคู่หน้า นะรายละเอียดตัวเบาะนะการผลิตต่างๆยังติดอยู่ครบเลย นะครับรถไม่มีการเก็บงานคันนี้ไม่มีการเก็บงานเบาะนะครับเบาะไม่ช้ำโครงสร้างสวยเดิมทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะในส่วนของตัวเสา B ของเดิมครับนี่คือของเดิมนะดูชายบอดี้ฝั่งนี้คนใช้น้อยครับ ริ้วรอยแทบไม่มีเลยมีแต่คราบเลอะ นะ ส่วนด้านหลังเหมือนกันครับแผงประตูด้านใน พวกที่บุเป็นหนังเนี่ยสภาพยังสวยอยู่ตัวเบาะเองก็สภาพสวย เดี๋ยวผมขออนุญาตพับเบาะ นี่ให้ดู เห็นไหมครับ ใช้งานง่ายครับเป็นแบบ one step แค่สะกิดนิดนึงนะเบาะเด้งพับขึ้นมาเลยแล้วตัวเก้าอี้เองก็สภาพสวย ตัวเก้าอี้เองสภาพสวย นะตรงนี้เดี๋ยวผ้ายางน่าจะมีการเปลี่ยนหรือไม่ก็ถอดออกไปเลยเพราะว่ามันขาด นะครับอันนี้เบาะพับแบนราบได้ก็องค์เก้าอี้ก็ยังคงสภาพสวยสมบูรณ์ รายละเอียดดีครบถ้วนมากสำหรับคันนี้นะครับผมย้ำราคาอีกรอบหนึ่งนะ 919,000 บาทนะครับผ่อนเริ่มต้น 15,800 บาทใครสนใจคันนี้โทรหาผมโอ๊ตเพชรยนต์ได้เลยที่เบอร์ 0984465222 ID Line OAT 667 นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศไทยอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ผมมีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นวิ่งไปหานะครับทีนี้อย่าเพิ่งไปไหนครับเดี๋ยวผมให้ดูห้องเครื่อง เดี๋ยวมาดูว่าสภาพเป็นยังไงมีชนหนักมาไหมเดี๋ยวมาติดตามกันครับ มาดูรายละเอียดในห้องเครื่องกันต่อนะครับอันนี้ ล้างเบื้องต้นมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยเครื่องยนต์ 1,950 แรงม้านะครับ DDI Blue Power มาพร้อม VGS Turbo Intercooler ครับนะอุปกรณ์ห้องเครื่องต่างสภาพสมบูรณ์เครื่องยนต์เองก็สภาพสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ อารมณ์หน้าเครื่องทำงานปกตินะตัวแท้งคูลแลนต์ นะครับระดับน้ำยาอยู่ในระดับปกติเลย นะครับน้ำมันเบรกเดี๋ยวเช็คให้อีกทีหนึ่งนะครับ ตัวกล่องควบคุมระบบ ABS สภาพสมบูรณ์นะครับคันนี้รถเลขไมล์ 70,000 น่าจะใกล้รอบที่จะเช็คในส่วนของตัวพวกน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์อะไรแล้วตรงนี้เราเช็คให้ใหม่อยู่แล้วนะครับนะใกล้รอบ 80,000 โลแล้ว นะโครงสร้างตัวรถครับโครงสร้างเดิม โครงสร้างหลังเครื่องเป็นไงเม็ดอาร์คสภาพสมบูรณ์ชัดเจน หัวน็อตไม่มีไขไม่มีขยับนะครับ นะไม่มีผิดรูปเลยนะครับ ตามซอกด้านในสภาพเดิมครับตัวโครงสร้าง เดิม คานด้านหน้าเดิม นะครับ อันนี้ผมให้ดูแบบละเอียดทุกซอกนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Air 4นะครับนะกองเกินตรงนี้เดี๋ยวเช็คให้ทีหนึ่งคานหน้าเดิมนะครับแผ่นเพจตัวรถจุดแต้มสีเห็นชัดเจนนะครับ ฐานวางแบตเตอรี่เอง ตรงนี้น่าจะมีการเพิ่งเปลี่ยนมาเดี๋ยวเช็คไฟให้ทีหนึ่งนะครับ แต่ที่แน่ๆตัวโครงสร้างเห็นไหมครับ สภาพเดิมมาก โครงสร้างเดิมเลย นะครับให้ดูแบบทุกซอก ร่องรอยที่เห็นจะเป็นร่องรอยแบบของการใช้งานธรรมดาทั่วไปเดี๋ยวพอล้างเสร็จน้ำยาเราล้างขัดนะมันจะออกหมดเลยตรงนี้จะเห็นรายละเอียดเดิมของตัวรถเลย นะครับแล้วก็ชิ้นงานฝากระโปรงชิ้นนี้ยังคงเป็นชิ้นงานเดิมนะครับลาเบลติดอยู่ครบรูน็อตรูกลมหัวน็อตไม่ไขไม่ขยับ นะครับโดยรวมน่าใช้น่าสนใจนะครับสำหรับ Isuzu Mu-X คันนี้นะครับใครที่อยากได้รถครอบครัวมือ 2 รีบตัดสินใจหน่อยนะครับและยิ่งเป็น Isuzu Mu-X โฉมนี้ด้วยในล็อต ล่าสุดที่เข้ามานะครับ มีอยู่หลายคันแต่คันนี้ที่เข้ามาใหม่ไม่น้อยอยู่คันเดียวเลยและเป็นสีขาวมุกด้วย 70,000 โลสนใจรีบโทรเลย 0984465222 ID Line OAT 667 ครับเบอร์นี้ติดต่อหาผมได้โดยตรงเลยไม่ต้องผ่านแอดมินนะครับผมโอ๊ตเพชรยนต์นะนัดดูรถได้รถคันนี้จอดอยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์46 นี่เองนะครับเปิดทุกวันนะครับเห็นคลิปนี้แล้วจองออนไลน์กันเข้ามาได้หรืออยากจะดูรถคันจริงเพิ่มเติมก็สามารถทำได้เช่นกันยังไงก็ฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับรถเข้าใหม่คันนี้ Isuzu Mu-X ปี 2020 ใหม่ 70,000 โลสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามช่องผมไปด้วยนะใครที่หารถยนต์มือ 2 ต้องการจะซื้อรถมือ 2 ไว้ใช้งานสักคันหนึ่งช่องนี้ผมบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนสำหรับกลุ่มลูกค้ารถครอบครัว 7 ที่นั่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ